ครับเพื่อน สวัสดีครับเพื่อนๆก่อนจะทำกินไส้ใหญ่นี่นะ นี่ ผ่าดูก่อนข้างในอ่ะ ทุกคนข้างในอ่ะไขมันเต็มเลยนะนี่ มีแต่ไขมันนะนี่ทุกคนนี่
Wow.
จะผ่าให้ดูข้างในมีแต่มัน เอามันออกให้ก่อน เอามาออกให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็มาทำกินนะ
ไปเอากระบอกมา
มันเยอะมากๆฮะ
แกะ
ทุกคนดูนี่ ไส้ใหญ่
พี่นานี่เราเปลือก
ไม่อยู่แล้วเหรอ หวานแล้วกู เนี่ยผ่าข้างในทุกคนมี
มันบอกว่ามันจะต้มเอง
แต่ไขมันนะเนี่ยข้างในอ่ะ ดูเอานี่มีแต่ไขมันดูเอาแล้วกันนี่ ก่อนจะทำกินก็ผ่าข้างในออกไขมันออกให้หมดนะทุกคน นี่ไขมันเต็มเลยดูดิ โอ้โห กินแล้วจะไม่อ้วนได้ไงเงี้ย ดูดิไขมัน กินแล้วอ้วนแน่นอนนะแบบเนี้ยทุกคน
หอมบ่ เนาะ จิ้มมะขามหน่อยนะ
ดู ไขมันเนี่ยก็ครึ่งโลนะทุกคนนี่ไส้เส้นเดียวนั้นเนี่ยดูดิ ดูเอาแล้วกัน เวลากินแล้วก็ผ่าออกแล้วก็เอามันออกให้เรียบร้อย กินแล้วมันจะได้ไม่อ้วนทุกคน